ที่ในข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by อิชิอิสไตล์ประจำวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของอ่าเที่ยงวันนี้นะครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเที่ยงวันนี้ สุดของจริงเลยนะ สามแข้งทีมชาติไทยแจ้งเกิดเต็มตัวกับทางยุคของอิชิอิแมตช์คว่ำอันดับที่ เก้าสิบแปด ของโลกในครั้งนี้ โดยควันหลงหลังทัพช้างศึกทีมชาติไทยภายใต้การนำทัพของกุนซือญี่ปุ่นมาสดาอิชิอิโชว์ฟอร์มสุดแกร่งไล่อัดเอาชนะทีมชาติคีร์กิสถานทีมอันดับที่ เก้าสิบแปด ของโลกไปถึง สองต่อศูนย์ และประเดิม สาม คะแนนแรกรายการถ้วยใหญ่สุดของทวีปเอเชียได้สำเร็จนะฮะ และก็เป็นชัยชนะครั้งแรกในหน้าประวัติศาสตร์ของทีมชาติไทยในนัดเปิดสนามเอเชียนคัพจากเกมดังกล่าว สาม แข้งทีมชาติไทยได้คำชื่นชมเป็นอย่างมาก และก็แจ้งเกิดอย่างเต็มตัวกับทีมชาติไทยในยุคของมาซาอิชิอิโดยเริ่มจากคนแรกนะฮะปฏิวัติคำไหมในด่านที่ถูกเซอร์ไพรส์ส่งยืน สิบเอ็ด ตัวจริงทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมโดยเฉพาะการออกบอลเกือบจะขึ้นชื่อทำแอสซิสต์ในเกมในครั้งนี้กันอีกด้วย ต่อมาคนที่สองวีรเทพป้อมพันธ์ห้องเครื่องจากเมืองทองที่สร้างผลงานในการคุมแดนกลางทั้งการแย่งบอลครองบอลรวมไปถึงการออกบอลทำได้อย่างสมบูรณ์แบบ และคนที่สามแจ้งเกิดเต็มตัวกับทีมชาติไทยในยุคของอิชิอิก็คือสุภชัยใจเด็ดที่มีสัญชาตญาณของกองหน้าอย่างเต็มเปี่ยมยืนถูกที่ถูกเวลาหาพื้นที่ได้ดีเหลือเกินก่อนที่จะเหมาสองตรง เทียบเท่าทาคุมิมินามิโนะพร้อมกับมีชื่อติดทีมยอดเยี่ยมเอเชียในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ก็เป็นสามคนนะฮะเขาเรียกว่าสามแข้งทีมชาติไทยที่แจ้งเกิดเต็มตัวในยุคของอิชิอิในครั้งนี้เลยก็ว่าได้นะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับถูกพูดถึงเป็นอย่างมากเลยนะช็อตสุภโชคโชว์สกิลหลอกแบบดิจิตอลทำเอาแข้งท็อปอันดับที่ เก้าสิบแปด ของโลกกลิ้งเป็นขนุนเลย โดยผู้พูดถึงเป็นอย่างมากเมื่อชมช็อตนะฮะสุภโชคสารชาติโชว์สกิลหลอกแบบดิจิตอลทำเอาแข้งอันดับที่ เก้าสิบแปด ของโลกกลิ้งเป็นขนุนนั้นซึ่งควันหลงหลังจากที่ทางทัพช้างศึกทีมชาติไทยภายใต้การนำทัพของกุนซือญี่ปุ่นมาสดาอิชิอิโชว์ฟอร์มสุดแกร่งไล่อัดเอาชนะคีร์กิสถานทีมอันดับที่ เก้าสิบแปด ของโลกไปถึง สองต่อศูนย์ และก็ประเดิม สาม คะแนนแรกรายการถ้วยใหญ่สุดของทวีปเอเชียได้สำเร็จและก็เป็นชัยชนะครั้งแรกในหน้าประวัติศาสตร์ของทีมชาติไทยในนัดเปิดสนามเอเชียนคัพล่าสุดนั้นก็มีหนึ่งช็อตที่ถูกพูดถึงเป็นอย่างมากสำหรับการแข่งขันบนเวทีเอเชียแมตช์นี้ซึ่งกับช็อตเจ้าเช็คแนวรุกเจลีกญี่ปุ่นโชว์สกิลม้วนหลอกแบบดิจิตอลนะฮะทำเอาแข้งคีร์กิสถานทีมอันดับที่ เก้าสิบแปด ของโลกที่พยายามจะเข้ามาเอาบอลล้มกลิ้งเป็นขนุนในครั้งนี้เลยนะโอ้โหเป็นแต่ว่างานนี้ทักษะดีนะฮะแต่ว่าเสียดายยังไม่มีชื่อบนสกอร์บอร์ดในครั้งนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าเกมต่อไปจะมีชื่อเขาหรือไม่ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงแฟนเอเชียทึ่งเลยนะเมื่อทางคีร์กิสถานเผยจำนวนวันเก็บตัวเทียบทีมชาติไทยแต่ว่าสุดท้ายพ่ายแพ้ไปในครั้งนี้โดยงานนี้ทำเอาแฟนเอเชียทึ่งกันเลยทีเดียวนะฮะเมื่อทางด้านของแฟนบอลเอเชียมีการเปิดเผยทีมชาติคีร์กิสถานทีมอันดับที่ เก้าสิบแปด ของโลกใช้เวลาในการเก็บตัวเพื่อที่จะพบกับทีมชาติไทยในครั้งนี้มากถึง สี่สิบ วันซึ่งจำนวนดังกล่าวเนี่ยต่างจากทางทีมชาติไทยของทางมาซาอิชิเป็นอย่างมากโดยทีมชาติไทยใช้เวลาเก็บตัวลุยถ้วยใหญ่สุดของทวีปเอเชียโดยจำนวนวันเก็บตัวเพียงแค่ เก้า วันเท่านั้นแถมยิงเป็นชาติสุดท้ายที่เดินทางนะฮะถึงประเทศกาตาร์ในวันที่นัดเปิดทัวร์นาเมนต์ในครั้งนี้เพิ่มเติมอีกด้วยแต่ว่าสุดท้ายแล้วผลปรากฏว่าคีร์กิสถานทีมที่มีอันดับโลกสูงกว่าไทยมากถึง สิบห้า อันดับเก็บตัวมานานมากกว่า สี่สิบ วันกลับพ่ายแพ้ให้กับทีมชาติไทยที่เก็บตัวเพียงแค่ เก้า วันไปถึง ศูนย์ต่อสอง ชนิดที่ไร้ทางสู้ซึ่งนั่นก็สร้างความไม่พอใจให้กับแฟนบอลคีร์กิสถานเป็นอย่างมากอันดับโลกก็สูงกว่าแถมยังมีการเก็บตัวที่นานกว่าแต่สู้ไทยไม่ได้สุดท้ายแพ้ให้กับทีมชาติไทยและมีโอกาสสูงที่จะตกรอบในครั้งนี้เลยทีเดียวนะอ่าแต่ผมเป็นว่างานนี้ฟุตบอลนะฮะก็เป็นธรรมดาที่มีแพ้แพ้มีชนะและก็ลูกกลมๆเนี่ยเอาอะไรแน่เอาอะไรนอนไม่ได้อยู่แล้วนะครับเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงมิเคลสันสุดปรับปลื้มใจช้างศึกประเดิมคว้าสามแต้มชี้น่าจะยิงได้มากกว่านี้นะโดยการที่ทางด้านของนิโคลัสมิเคลสันนะครับแบ็คขวาทีมชาติไทยได้พอใจกับผลงานในการพาทีมประเดิมสนามเอาชนะคีร์กิสถานไป สองต่อศูนย์ ในเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม ซึ่งความเคลื่อนไหวหลังเกมที่ทางทีมชาติไทยเริ่มต้นในศึกฟุตบอลเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบสุดท้ายนัดแรกได้ตามเป้าหลังเอาชนะคีร์กิสถานไป สองต่อศูนย์ ถือเป็นชัยชนะเกมประเดิมสนามครั้งแรกในเอเชียนคัพรอบสุดท้ายตั้งแต่ที่ทัพช้างศึกเข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้โดยหลังเกมนิโคลัสมิเคลสันแบ็คขวาทีมชาติไทยได้เปิดใจนะว่าผมคิดว่าเราทำได้ดีมากเลยนะและผมเห็นด้วยว่าเรานั้นน่าจะยิงประตูได้มากกว่านี้เราสร้างโอกาสได้มากมายและก็ผลสกอร์ที่ออกมาก็ถือว่าดีเป็นอย่างมากครับประเทศไทยเป็นประเทศของผมผมสนุกดีนะและก็รับใช้ชาติด้วยความเต็มใจผมทำเต็มที่เสมอในการลงเล่นในสนามผมภูมิใจรวมถึงมีความสุขมากกับการได้เล่นให้กับทางทีมชาติไทยสำหรับโปรแกรมต่อไปทีมชาติไทยจะทำการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบสุดท้ายกลุ่ม F นัดที่สอง พบกับทีมชาติโอมานที่อับดุลราบินคาลิฟาสเตเดียมวันที่ สิบเอ็ด มกราคมเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาของประเทศไทยถ่ายทอดสดทางช่อง พี พี ที วี เอช ดี ช่อง สามสิบหก และก็ทางช่อง T Sport เจ็ด ในครั้งนี้นั่นเองครับเป็นว่างานนี้นะผมนิโคลัสมิโคลสันก็ได้กล่าวเปิดใจในครั้งนี้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงรัฐมนตรีปุ๋งสุดาวรรณชมทีมชาติไทยเล่นได้ดีมากชี้ชนะน่าจะชนะ สี่ต่อศูนย์ ด้วยซ้ำไปซึ่งนางสาวสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและก็กีฬาเผยหลังเกมที่ทีมชาติไทยเอาชนะทีมชาติคีร์กิสถานไป สองต่อศูนย์ ในศึกฟุตบอล เอ เอฟ ซี เอเชียนคัพ สองพัน พันยี่สิบสาม ที่ประเทศกาตาร์เมื่อวันที่ สิบหก มกราคมที่ผ่านมา ซึ่งงานนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและก็กีฬากล่าวเลยนะว่าเรานั้นน่าจะชนะไป สี่ต่อศูนย์ ซึ่งเกมเมื่อคืนนักฟุตบอลและก็โค้ชอิชิอิเองก็เตรียมทีมมาค่อนข้างจะดี ไม่ว่าจะเป็นการจัดการแผนการเล่น ซึ่งเราเองนั้นเล่นได้ดีมาก และเมื่อคืนถ้าใครได้ดูทีมชาติไทย เราเล่นได้ดีมากจริงๆ เราน่าจะประตูได้มากกว่านี้ด้วยซ้ำไปนะ สำหรับโปรแกรมการแข่งขันของทีมชาติไทยนัดต่อไปทางช่อง พี พี ที วี เอช ดี ช่อง สามสิบหก นะฮะ และก็ทีสปอร์ต เจ็ด ทั้งสองเกม วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม โอมานพบทีมชาติไทย เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที และก็ ยี่สิบห้า มกราคม ซาอุดิอาระเบียพบทีมชาติไทย เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไปครับ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะครับ ว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ แฟนซูฮกเอชิอิเชื่อทีมชาติไทยช้างศึกชุด สองพันยี่สิบสี่ อนาคตสดใสเลยนะ โดยโซเชียลมีเดียสวัสดีแฟนลูกหนังชาวไทยซูฮกมาสดาอิชิคงเบ้งสายเลือดซามูไรบลูเข้ามาเปลี่ยนสไตล์การเล่นทีมชาติไทยชัดเจน และปรับจังหวะจบสกอร์ให้คม รวมถึงความฟิตนักเตะวิ่งไม่หมดแรงครบ เก้าสิบ นาที รับประกันช้างศึกยุคปี สองพันยี่สิบสี่ มีอนาคตสดใสอย่างแน่นอนหลังที่ทางทีมชาติไทยชุดใหญ่เอาชนะคีร์กิสถานไปด้วยสกอร์ สองต่อศูนย์ ในเกมนัดเปิดสนามฟุตบอล เอ เอฟ ซี เอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม สุดท้ายแล้วที่ประเทศกาตาร์เมื่อวันที่ สิบหก มกราคมที่ผ่านมา ทำให้ทัพช้างศึกประเดิมเก็บ สาม แต้มไปสำเร็จตามเป้าหมาย และก็เป็นชาติเดียวจากภูมิภาคอาเซียนที่เก็บนะฮะชัยชนะได้ในเกมนัดเปิดสนามกันอีกด้วย ล่าสุดนั้นบรรดาแฟนบอลชาวไทยทั่วทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด ต่างก็แสดงความคิดเห็นบนโลกออนไลน์อย่างล้นหลาม โดยนอกเหนือจากการชื่นชมทัพนักเตะช้างศึกที่ต่อสู้สุดใจเอาชนะคีร์กิสถานไปได้ สองต่อศูนย์ ได้แล้วนั้นยังยกความดีความชอบนี้ให้กับทางมาสดาอิชิอิกุนซือใหญ่ชาวญี่ปุ่นอีกด้วยนะฮะ หลังการเข้ามากุมบังเหียน และก็มีเวลาฝึกซ้อมไม่นาน แต่กลับเปลี่ยนรูปแบบการเล่นสไตล์ของทีมชาติไทยได้เรียกว่าอย่างชัดเจนเลยนะ นอกจากนี้ชาวเน็ตหลายคนยังได้มีการแนะนำตามที่โค้ชอิชิอิเคยบอกเอาไว้ แฟนบอลไทยสามารถร่วมวิจารณ์แฟนและก็ฟอร์มการเล่นของทีมชาติไทยได้ เพื่อจะได้นำข้อผิดพลาดกลับไปแก้ไข และเพื่อจะยกระดับทีมให้แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม ไปในทิศทางถึงเป้าหมายนั่นคือการผ่านเข้าไปเล่นในรอบฟุตบอลโลกรอบสุดท้าย โดยแฟนบอลแนะนำนะว่าในการแก้ไขเรื่องการจบสกอร์ เมื่อมีโอกาสต้องเปลี่ยนเป็นประตูให้จงได้ เพราะหากเจอกับทีมที่แข็งแกร่งกว่านี้ ต้องห้ามพลาดในทุกจังหวะ ตอนตลอดจนเรื่องของความฟิตที่อยากจะให้เพิ่ม match fitness เพื่อจะเห็นได้ว่านักเตะไทยเริ่มหมดแรงในช่วงท้ายเกม ซึ่งหากสามารถปรับได้ทั้งหมดนี้ ทัพช้างศึกจะยกระดับต่อไป สู้กับทีมระดับเอเชียได้อย่างสูสีอย่างแน่นอนสำหรับโปรแกรมต่อไปทีมชาติไทยทีมอันดับที่ หนึ่งร้อยสิบสาม ของโลก จะลงสนามพบกับทางโอมานอันดับที่ เจ็ดสิบสี่ ของโลก วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมที่สนามอับดุลราบินคาริฟาสเตเดียม ณ กรุงโดฮา เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ถ่ายทอดสดทางช่อง พี พี ที วี เอช ดี หมายเลข สามสิบหก และก็ทีสปอร์ต เจ็ด ในครั้งนี้นั่นเองครับ และนี่ก็เป็นที่ในข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by อิชิอิสไตล์ประจำวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ